สวัสดีครับ วันนี้ก็มาดูประกาศกระทรวงมหาดไทยนะครับ ที่ออกเพื่อปฏิบัติให้เป็นไปตามมติครม.เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ก็เป็นประกาศกระทรวงมหาดไทยนะครับ ชื่อเรื่องว่า ให้สถานะคนต่างด้าวเข้าเมืองโดยชอบด้วยกฎหมาย และมีถิ่นที่อยู่ในราชอาณาจักรไทยนะครับ ตามพระราชบัญญัติคนเข้าเมือง พ.ศ. สองพันห้าร้อย ยี่สิบสอง นะครับ แก่บุคคลที่อพยพเข้ามาในราชอาณาจักรไทยและ อาศัยอยู่นานนะครับ ซึ่งประกาศกระทรวงมหาดไทยฉบับนี้ประกาศในราชกิจจานุเบกษาเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ โดยในประกาศเนี่ยในข้อหนึ่งเนี่ยนะครับก็จะบอกไว้นะครับว่า มีผลใช้บังคับเมื่อ พ้น สามสิบ วันนับแต่วันประกาศในราชกิจจานุเบกษานะครับ ก็คือประกาศกระทรวงมหาดไทยฉบับนี้นะครับยังไม่ได้มีผลใช้บังคับทันทีนะครับ ต้องรอพ้น สามสิบ วัน นับแต่วันประกาศในราชกิจจานุเบกษาก่อนนะครับ ซึ่งก็ประกาศเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ แล้วก็ประกาศฉบับนี้ก็ไปยกเลิกประกาศกระทรวงมหาดไทยนะครับ ในเรื่องเดียวกันเนี้ย ลงวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อย หกสิบสี่ ซึ่งที่มาของประกาศฉบับนี้นะครับ ก็ได้ได้พูดไปแล้วในในในคลิปที่แล้วนะครับ ว่าที่มาก็คือจากที่สมช.เนี่ยได้นำเสนอคณะรัฐมนตรีนะครับเพื่อพิจารณาอนุมัติหลักเกณฑ์เร่งรัดแก้ไขปัญหาสัญชาติและสถานะบุคคล ให้แก่ผู้ที่อพยพเข้ามาอยู่ในราชอาณาจักรเป็นเวลานานนะครับ แล้วก็กลุ่มบุตรที่เกิดในราชอาณาจักรเพื่อใช้ทดแทนหลักเกณฑ์ตามมติคณะรัฐมนตรีนะครับเมื่อ ยี่สิบหก มกราคม หกสี่ แล้วก็มติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ เจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะครับ เพื่อที่จะให้ บุคคลที่อพยพเข้ามาอยู่ในประเทศไทยเป็นเวลานานและบุตรที่เกิดในราชอาณาจักรนะครับ ที่ รอการพิจารณากำหนดสถานะอยู่นะครับ ให้ได้รับสถานะ ต่างด้าวเข้าเมืองโดยชอบด้วยกฎหมาย ก็คือใบสำคัญถิ่นที่อยู่ถาวรนะครับ แล้วก็สัญชาติหรือได้สัญชาติโดยรวดเร็วนะครับ ก็คือในกลุ่มบุตรนะครับ ซึ่งประกาศกระทรวงมหาดไทยฉบับนี้จะไม่ไม่ใช่เป็นเรื่องการให้สัญชาตินะครับ เป็นเรื่องของ การให้สถานะอยู่อาศัยแล้วก็มีถิ่นที่อยู่ ถาวรนะครับ โดยวันนี้ก็จะไม่ได้พูดถึงรายละเอียดทั้งหมดของประกาศนะครับ จะเป็นพูดให้ดูในภาพรวมว่าประกาศ มี เนื้อหาแล้วก็มีเอกสารอะไรเกี่ยวข้องบ้างนะครับ ซึ่งประกาศกระทรวงมหาดไทยฉบับนี้นะครับ ก็มีอยู่ด้วยกัน ห้าหน้านะครับ แล้วก็มีอยู่ด้วยกันทั้งหมด สิบสี่ ข้อนะครับ แล้วก็ยังมี เอกสารแนบท้ายประกาศกระทรวงมหาดไทยฉบับนี้นะครับ เป็นหลักเกณฑ์วิธีการในการขอมีสถานะ ซึ่งนะครับก็จะกำหนดตั้งแต่บทนิยามนะครับแล้วก็รายละเอียดเกี่ยวกับตั้งแต่สถานยื่นคำขอการตรวจ สอบเอกสารขั้นตอนการปฏิบัติของเจ้าหน้าที่นะครับ แล้วก็กำหนดมีแบบของเอกสารแล้วก็การเพิกถอน แล้วก็การแจ้งสิทธิอุทธรณ์ต่างๆนะครับก็จะมีรายละเอียดอยู่ใน เอกสารแนบท้ายก็มีอยู่ด้วยกันประมาณสิบหน้าด้วยกัน ครับวันนี้ก็มาดูเอกสารอันแรกนะครับฉบับแรกเนี่ยก็จะเป็นเอกสาร แบบคำขอนะครับและเงื่อนไขการขอมีสถานะคนต่างด้าวเข้าเมืองโดยชอบนะครับ และมีถิ่นที่อยู่นะครับก็จะเป็นรายละเอียดเกี่ยวกับประเภทนะครับที่ของผู้ยื่นคำขอนะครับว่าจะมีระบุเป็นประเภทไหนบ้างแล้วก็รายละเอียดของคนใน ครอบครัว นะครับ แล้วก็พยานหลักฐานที่นำมายื่นนะครับอันนี้ก็จะเป็นแบบยื่นคำขอฉบับแรกนะครับซึ่งเจ้าหน้าที่เนี่ย ก็จะมีการตรวจสอบนะว่ามีเอกสารที่ยื่นเนี่ย ครบถ้วนถูกต้องไหมขาดเอกสารอะไรนะครับแล้วเจ้าหน้าที่เนี่ยก็จะยื่น ก็จะออกนะครับ ใบรับคำขอให้กับผู้ยื่นคำขอเพื่อเอาไว้เป็นหลักฐานว่าได้มีการยื่นคำขอแล้วนะครับแล้วก็เจ้าหน้าที่เนี่ยได้รับคำขอของตนเองแล้วด้วยนะครับ นอกจากนี้ ก็จะมีรายละเอียดของการสรุปแบบตรวจคำขอของเจ้าหน้าที่นะครับว่าเอกสารที่เอามายื่นเนี่ยครบถ้วนถูกต้องหรือไม่อย่างไรนะครับแล้วเจ้าหน้าที่เนี่ยก็จะ นำเสนอผู้มีอำนาจในการพิจารณานะครับ ซึ่ง ถ้าหากเห็นว่าเอกสารไม่ถูกต้องครบถ้วนนะครับแล้วไม่อนุมัติให้ดำเนินการต่อไปเนี่ยนะครับก็จะต้องมีการแจ้งเอกสารที่ไม่ถูกต้องครบถ้วนนะครับแจ้งรายละเอียดเนี่ยให้กับผู้ยื่นคำขอทราบก็จะเป็นแบบเอกสารฉบับนี้นะครับที่จะต้อง แจ้งให้ผู้ยื่นคำขอทราบว่าเอกสารของตนเองเนี่ยไม่ถูกต้องครบถ้วนนะครับและต้องไปแก้ไข เพิ่มเติมอย่างไรนะครับเอกสารก็จะดูยาวๆหน่อยนะครับ โดยในรายละเอียดของเอกสารฉบับนี้นะครับก็จะแจ้งให้ทราบด้วยว่าให้มายื่นคำขอเนี่ยให้เอาเอกสารที่แก้ไขเพิ่มเติมเนี่ยมา ยื่นเพิ่มเติมต่อเจ้าหน้าที่ภายใน กำหนดเวลาใด เพื่อให้ผู้ยื่นคำขอเนี่ยจะได้ทราบนะครับว่า จะต้องนำมายื่นเมื่อไหร่นะครับเดี๋ยวจะได้ไม่ไม่เกินระยะเวลาไปนะครับแล้วก็ แบบหนังสือรับรองตนเองนะครับที่ทราบว่า ขั้นตอนมันสั้นลงจาก ระยะเวลาที่ยาวนะครับเป็นร้อยวันเนี่ยลดเหลือเพียงห้าวันเนี่ยมันไปลดในขั้นตอนของการรับรองตนเองนะครับอันนี้ก็จะเป็นแบบหนังสือรับรองตนเองของผู้ยื่นคำขอนะครับ แต่ว่าตนเองเนี่ยมีคุณสมบัติตามหลักเกณฑ์ที่กำหนดไว้ หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ครับ โดยในท้ายของแบบนะครับก็จะบอกเอาไว้ด้วยนะครับว่า รับรองว่าเป็นข้อความจริงทุกประการนะครับหากปกปิดเป็นข้อมูลเท็จหรือทุจริตเนี่ยก็ให้ถือว่าคำขอนี้เป็นโมฆะนะครับ แล้วก็ถ้า เอกสารถูกต้องครบถ้วนแล้วนะครับ ก็จะออกแบบอีกใบหนึ่งนะครับเป็นแบบแจ้งระยะเวลาการพิจารณาอนุญาต ให้ทราบนะครับว่า ในการปฏิบัติของเจ้าหน้าที่นะครับที่เราทราบว่าจะมีการระยะเวลากำหนดไว้เนี่ยห้าวันเนี่ยมันมี ขั้นตอนในแต่ละขั้นตอนเนี่ยกี่วันบ้างนะครับแล้วก็ในส่วนขั้นตอนที่ พิจารณาอนุญาตคำขอเนี่ย เบื้องต้นเนี่ยก็คือมีการกำหนดเอาไว้สามวันนะครับซึ่ง หากมีเหตุจำเป็นนะครับก็จะมีการขยาย ได้ไม่เกิน ได้สองครั้งนะครับไม่เกินครั้งละสามวันนะครับ ซึ่งอันนี้ก็จะระบุเอาไว้ในรายละเอียดให้ให้ทราบ ด้วย ในแบบคำขอเนี่ยก็จะย้ำเอาไว้ด้วยนะครับตอนท้ายเนี่ยว่า ผู้ยื่นคำขอเนี่ยผู้ที่รับอนุญาตให้ให้ให้มีสถานะนะครับ อาจถูกเพิกถอนการอนุญาตได้นะครับกรณีปรากฏว่า ปรากฏในภายหลังนะครับว่าหลักฐานที่ยื่นคำขอเนี่ย ไม่ถูกต้อง แล้วก็ถ้ากระบวนการขั้นตอนต่างๆผ่านมาจนครบถ้วนแล้วนะครับ ผู้มีอำนาจเนี่ยก็จะออกหนังสือรับรองการได้รับอนุญาตให้มีถิ่นที่อยู่ ในราชอาณาจักรเนี่ยครับให้กับผู้ยื่น คำขอนะครับ ซึ่ง หน้าตาก็เป็นอย่างนี้นะครับแล้วก็ในตอนท้ายของหนังสือนะครับก็จะมีรายละเอียดบอกไว้นะครับว่าหนังสือรับรองฉบับนี้นะครับมีสถานะเทียบเท่ากับใบสำคัญถิ่นที่อยู่ ตามพระราชบัญญัติคนเข้าเมืองพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบสองนะครับโดยให้ใช้ได้ ตลอดไปนะครับไม่ได้มีระยะเวลาว่าหกสิบวันสามเดือนอะไรนะครับก็คือใช้ได้ตลอดไปเลยนะครับ แล้วก็ผู้ถือหนังสือรับรองฉบับนี้นะครับมีสิทธิ์เดินทางได้ทั่วราชอาณาจักรนะครับโดยไม่ต้อง ขออนุญาตออกนอกพื้นที่ควบคุมนะครับแต่ว่า หากจะประสงค์จะเดินทางไปนอกนอกราชอาณาจักรนะครับและจะกลับเข้ามาอีกเนี่ย ก็ให้ขอรับใบสำคัญถิ่นที่อยู่นะครับจากสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองนะครับและ ต้องปฏิบัติตามพระราชบัญญัติคนเข้าเมืองพ.ศ. สองพัน ห้าร้อยยี่สิบสอง ซึ่งนะครับหากหนังสือรับรองฉบับนี้ชำรุดสูญหายนะครับก็ ให้ยื่นคำขอได้ที่ทำการปกครองอำเภอนะครับหรือสำนักงานกิจการความมั่นคงภายในเพื่อออก ใบแทน สำหรับรายละเอียดนะครับของประกาศแล้วก็แล้วก็รายละเอียดในเอกสารแนบท้ายประกาศกระทรวงมหาดไทยฉบับนี้นะครับก็เดี๋ยวจะทำเพิ่มเติมภายหลังครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ